ครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ กลับมาพบกับปออีกแล้วครับ ในช่วงของแอปดีบอกต่อครับ ในช่วงนี้นะครับ ปอก็จะพาไปดูแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่จะช่วยชีวิตของเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในวันนี้ครับ ปอจะพาไปดูแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Measure ครับ แอปนี้นะครับจะช่วยนะครับในการวัดระยะต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลังเรียนนะครับในส่วนของวิศวะหรือว่าสถาปัตย์นะครับ หรือว่าใครกำลังประกอบอาชีพนี้อยู่ก็สามารถที่จะนำแอปพลิเคชันนี้ไปแทนตลับเมตรได้ แต่ก่อนอื่นครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีในการใช้งานเจ้าตัว Google Measure นะครับ เราขอแนะนำคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Google Office Expert นะครับ คอร์สเนี้ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยพื้นฐานต่างๆนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องในการใช้งานเจ้าตัว Google Office นะครับ รวมถึงเทคนิคต่างๆนะครับในการใช้งานเจ้าตัว Google Office นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Drive Google Docs Google Slide แล้วก็ Google Spreadsheet นะครับ คุณสามารถที่จะเรียนได้ผ่านทางคอร์สนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะลงไปที่ใต้ด้านล่าง description นี้ครับ แล้วก็ทักแชทปอมาได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ chat dot p o p u n e dot com ครับ ก็สามารถที่จะลงเรียนได้ทันทีครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีในการใช้งานเจ้าตัว Google Measure กันเลยดีกว่าครับ ซึ่งวิธีในการใช้งานเจ้าตัว Google Measure นะครับ ง่ายๆเลยครับ ให้เราไปทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มานะครับ จาก Google Play Store หรือว่า App Store นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ที่ใต้ด้านล่าง description นี้ก็สามารถที่จะลงไปดาวน์โหลดได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ วิธีในการใช้งานเนี่ยก็คือพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่แอปพลิเคชันแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยทำการสแกนนะครับ วัตถุรอบๆนะครับที่เราต้องการจะวัดขนาดนะฮะ โดยการที่จะสแกนจากซ้ายไปขวานะครับ แบบช้าๆแบบนี้นะฮะ เมื่อเราทำการสแกนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมีวงกลมสีเหลืองๆแบบนี้ขึ้นมาครับ ให้เรานะครับเอาวงกลมสีเหลืองๆที่มันเป็นจุดเนี่ยไปที่จุดที่เราต้องการจะสแกนครับ และให้เรานะครับทำการกดบวกที่จุดนี้ครับ พอเรากดบวกเรียบร้อยแล้วให้เราดึงมาแบบนี้ครับ ทีนี้เมื่อเราทำการดึงมาเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดที่เครื่องหมายถูกด้านล่างนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นขนาดของไม้บรรทัดแบบนี้นั่นเองครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะกดไปที่ขนาดนี้เพื่อที่จะดูได้นะครับว่าหน่วยของมันเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเป็นนิ้วมันจะขนาดเท่าไหร่ รวมถึงถ้ามันเป็นเซนจะขนาดเท่าไหร่นั่นเองครับ โอเคครับ และเนี่ยนะครับก็คือทั้งหมดของวิธีในการใช้งานเจ้าตัว Google Measure นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบวิธีในการใช้งาน Google Products ต่างๆนะครับ รวมถึงแอปพลิเคชันดีๆนะครับที่เราจะนำมาบอกต่อกัน คุณก็สามารถที่จะกดติดตามไปที่ Facebook Fanpage ปอภูเนตรวมถึง YouTube ปอภูเนตไว้ได้เลยนะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอดีๆเกี่ยวกับการใช้งานแบบนี้มาบอกต่อกันครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจดีๆในการทำต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ